วันนี้จะมารีวิวฟิล์มกระจกนะครับนี่เครื่องนี้นะครับผมติดไปแล้วนะครับ นี่ นี่ครับคัตเตอร์ เนี่ยไม่เป็นไร นี่นะครับมีดอันนี้มีด นี่นะครับฟิล์มอะไรอย่างดีไม่มีเป็นรอยครับ มันต้องมีอย่างอื่นด้วยนี่หัวเนี่ย โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่นี่ดู แข็งแรงครับแข็งแรง ไม่เป็นไรนี่มันจะโคนไม่พอมันต้องเจอขอน ของดีจริงของดีจริง เป็นไงเป็นไง เห็นไหมมันแต่แค่ฟิล์ม
เฮ้ยสายแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะพง เฮ้ยสายแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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  เฮ้ยสายแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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  เฮ้ยสายแจ๊ะ แจ๊ะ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  เฮ้ยสายแจ๊ะ เฮ้ยสายแจ๊ะ ขอแจ๊ะจริงนี่แจ๊ะพง เฮ้ยสายแจ๊ะ
เฮ้ยของกู
ขอแจ๊ะจริงนี่แจ๊ะพง เฮ้ยสายแจ๊ะ
ติดฟิล์มกระจกหน่อยครับ
จัดไป
เฮ้ยสายแจ๊ะ เฮ้ยสายแจ๊ะ เฮ้ยสายแจ๊ะ